ทุกวันเสาร์กับเวลาดีๆ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับ รายการเงินทองในอสังหาครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เนื้อหาทุกๆช่วงอัดแน่นและก็ พลาดไม่ได้สักช่วงเลยนะครับ แน่นอนครับเทรนด์ดีไซน์ อย่างที่เราทราบแล้วครับ ผ่านไปเมื่อวานนี้กับวันแห่งความรักที่บริสุทธิ์ในวันมาฆบูชานะครับ วันนี้เราก็ต้องมาดูครับงานออกแบบในสไตล์คลาสสิกรูปแบบ ของอังกฤษเป็นยังไงนะครับ คงเอกลักษณ์ความเป็นเมืองผู้ดีนะครับ แล้วก็ช่วงที่ 2 ครับ เคล็ดลับ CEO บ้านที่หรูหรามีระดับจะขาดไม่ได้เกี่ยวกับโคมไฟที่ต้องหรูหราตามด้วย นะครับ วันนี้เรามีโคมไฟที่มีเอกลักษณ์เฉพาะสร้างความสวยงามมาให้ชมนะครับ เป็นโคมไฟ chandelier นะครับ โดยบริษัท Burgundy นะครับ และแน่นอนครับช่วงสุดท้ายเคล็ดลับความสำเร็จอาคารเก่าๆมักจะเกิดปัญหาการแตกร้าว นะครับ อะไรคือสาเหตุและวิธีที่เราจะป้องกันและแก้ปัญหาคือทำยังไง ช่วงสุดท้ายครับ และก็ช่วงสุดท้ายสำหรับทุกๆ สายที่โทรกันมาสดๆนะครับ ในรายการนะครับ เราแจกหนังสือ นะครับ รวยจริง หรือกูรูเทคนิคการกู้เงินให้ได้เงินนะครับ แล้วก็การหาเงินในธุรกิจอสังหานะครับ โทรกันมาได้ช่วงสุดท้าย 02319 2908 นะครับ และทุก SMS นะครับ แจก Buyer Guide นะครับ อยู่บ้านช้อปปิ้งได้โดยหนังสือเล่มนี้นะครับ 4642104 นะครับ SMS มาเราแจกทันทีนะครับ พลาดไม่ได้เลยสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ Facebook นะครับ ไปที่ เงินทองในอสังหานะครับ ไปกดไลค์นะครับ แล้วก็ตั้งคำถามแจกเสื้อทันทีครับ เอาไปใส่สวยๆ ใส่อยู่บ้านก็ดี ใส่ออกข้างนอกก็เท่นะครับ เอาละครับ มาพบกันเลยดีกว่า คุณกิติชัยแม่วันนี้เป็นไง
ครับ ครับ
ผมรู้สึกจะตั้งๆยังไงไม่รู้ แล้วรับกับลมหนาวผ่านไปแล้วนี่
อ่า ครับเริ่มรู้สึกตอนนี้จะเริ่มร้อนขึ้นมา
เริ่มร้อนแล้วนะใช่ไหมครับ
ครับ
อากาศเริ่มร้อน
ครับ
นะ วันนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องสไตล์คลาสสิก
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับแหมเอกลักษณ์เมืองผู้ดีนะ
ครับ
นายกบ้านเราก็ชอบนะ
อังกฤษ
อังกฤษนะ เพราะจบมาจากตรงนั้นเหมือนกัน
คนไทยเราจะส่วนใหญ่จบมาจะนิยมชอบเรียนอังกฤษต่อคือต่างประเทศ
นะครับหลายท่าน ทำไมอ่ะ ทำไมอเมริกาไม่ไปทำไมออสเตรเลียไม่ไป ทำไมต้องเป็นอังกฤษนะครับเพราะอะไร
หรือ หรือว่าอังกฤษเขาได้ชื่อว่าเป็นเมืองผู้ดีหรือเปล่าคนไทยเราอยากเป็นผู้ดี
เออ อยากเป็นผู้ดีอ๋อเป็นอย่างนั้นนะ
หรือเปล่าฮะ
พอไปเรียนเลยกลายกลับมาเป็นผู้ดีเลย เออเนอะตอนนี้เอาละครับ วันนี้บอกสไตล์ที่เราจะมาพูดก็คือเป็นเรื่องของดีไซน์
เป็น ดีไซน์ภายในของอังกฤษครับ
สไตล์อังกฤษนะเป็นสไตล์อะไรครับคลาสสิก
อังกฤษครับ ก็คืออังกฤษเนี่ยเขาจะมียุคที่โดดเด่นทางด้านงานสถาปัตยกรรมอยู่สองยุคหลักๆก็คือยุคแรกก็คือยุคทิวดอร์
ครับ สองยุค ทิวดอร์
ก็คือเป็นยุคตอนกลางก็คือว่าเอาสถาปัตยกรรมแบบโกธิกอะฮะเข้ามาผสมผสาน
ครับ มาผสม
ก็คือประตูแคบๆแหลมๆสูงๆ
อ๋อครับ
หลังคาแหลมๆสูงๆ
ครับอันนั้นก็คือเป็นทิวดอร์
อะไรเงี้ยฮะ ทิวดอร์
ผสมกับกอธิก
ครับก็จะเป็นโค้งโค้งแหลมๆใช้โครงสร้างไม้ในการตกแต่ง
อ่า
อย่างภายนอกคราวที่แล้วเคยเอารูปมาให้ชมกันดู
ครับ
ครับแล้วก็แต่ข้อเสียของยุคทิวดอร์เนี่ย
ครับ
บางทีเราดูแล้วมันอาจจะยังแข็ง
อืม
เพราะว่ามันเอาสไตล์โกธิกมีเหลี่ยมมีอะไร
มันมีเหลี่ยม อ๋อความแหลมอะไรเลยมันยังดูแล้วมันยังไม่อ่อนไม่นุ่มนิ่มนะ
ใช่ครับผมแล้วก็ใช้ไม้
ครับ ครับคราวนี้ประเด็นเนี่ยยุคในอดีตเราก็ทราบอยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ยสไตล์คลาสสิกหรือสไตล์แบบอังกฤษหรือสไตล์แบบหลุยก็ดีส่วนใหญ่จะใช้ไม้เป็นองค์ประกอบในการทำ
ครับ ครับ
คราวนี้คลาสสิกต่างกับหลุยยังไง
คลาสสิกต่างจากหลุยยังไง
โอ้หลุยนี่จริงๆเนี่ยเท่าที่เรารู้เมื่อสัปดาห์ก่อนใช่ไหม
ครับ ครับ
มันจะเป็นเรื่องของความหรูหราความใหญ่โตอลังการ
ครับ
ใช่ไหมครับสไตล์คลาสสิกมันต้องใหญ่โตอลังการไหม
คำว่าคลาสสิกคลาสสิกเนี่ยผมจะนึกถึงสไตล์พวกกรีกพวกอะไรมันจะออกคลาสสิกอมตะ
อ๋อ ดูแล้วเป็นอมตะนะ
ก็คือไอ้รูปสัดส่วน over scale ก็คือยังมีเหมือนกันฮะ
ครับ ยังมีแต่ยังไม่มากไม่มากเท่าหลุยหรือว่ามากพอๆกัน
แต่ สัดส่วน over ก็คือสัดส่วนสเกลความกว้างความใหญ่เนี่ยจะพอๆกันแต่ว่าลวดลายรายละเอียดจะน้อยกว่าคลาสสิกเขาจะตัดทอนรายอะไรที่มัน
พอๆกัน อ๋อ ลายแกะลายอะไรแบบโอ้โหเยอะแยะ
แกะอะไรที่มัน ครับผมเขาจะเน้นแต่ตัวโครงสร้างอะไรจริงๆฮะ
แสดงว่าหลักคล้ายๆกันก็คือ
ครับ
ความอลังการความใหญ่โต over scale ยังมีอยู่แต่มันไม่มีลายดอกอะไรเยอะแยะมากมายเหมือนหลุยใช่ไหมครับ
ยังมีอยู่ ครับ ครับใช่ครับ
อ๋อนี่ก็เป็นสไตล์คลาสสิกนะแยกกันให้ถูกนะครับหลายคนบางทีคือมองหลุยเป็นคลาสสิกมองคลาสสิกเป็นหลุย
อืม
ไม่ใช่
ครับผม
นะครับ
โดยคลาสสิกเนี่ยมันจะสามารถเอามาประยุกต์เป็น
อืม
modern คลาสสิกอะไรให้มัน
สอดคล้อง
สอดคล้องกันได้
กับแหมวัยหนุ่มสาวนะบางทีบางคนชอบหนุ่มสาวแบบ
ครับ
modern
ครับ
แต่แหมคุณพ่อพอจะมาร่วมสมัยก็ชอบคลาสสิกก็ต้องเป็น modern คลาสสิก
แสดงแสดง
แบบ
ผสมไป
ว่าคลาสสิกเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบอะไรเก่าๆใช่ไหมอาจารย์
คือจริงๆมันดูไม่เบื่อผมต้องบอกอย่างนี้คือจริงๆหลายคนบอกคลาสสิกคือคนแก่ชอบไม่ใช่นะ ผมบอกเอาง่ายๆ หลายคนเนี่ยพอผ่านเนี่ยช่วงชีวิตหนึ่งทุกคนจะต้องผ่านวัยอยู่แล้ว
ครับ
วัยรุ่น วัยทำงาน
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าสู่วัยกลางคนวัยชราอะไรก็ว่าไป แต่ละอย่างของวัยมันก็แตกต่างในความชอบนะ อย่างสมมุติเป็นวัยรุ่นวัยกลางคนก็จะชอบในสไตล์ modern
ครับ
นะครับพอเริ่มจากวัยกลางคนขึ้นมา จะชอบเป็นสไตล์ไม่ contem ก็ tropical ไม่ tropical ก็คลาสสิก
ครับ
ครับ
ถ้าขึ้นจากวัยนี้ขึ้นไปวัยชรา อันนี้คลาสสิกแน่ๆ ก็นี่ถามว่ามันอะไรทำไมมันถึงแตกต่างกัน เพราะว่ามันดูไม่เบื่อ
ครับ
อืม
อย่างสไตล์ที่ผมพูดไป
ครับ
สไตล์ทิวดอร์เนี่ยคือมันเป็นสไตล์แรกๆของอังกฤษในยุคประมาณ1ปี1400กว่าๆ
ครับ ครับ ครับ
แต่สไตล์คลาสสิกเนี่ยจะมายุควิกตอเรียก็คือยุค
อ๋อ
1800
ยุคตอนนั้น
อืม
ครับ
ที่ทางแถบตะวันตกล่าอาณานิคม
ละใช่ครับผมแล้วก็จะเริ่มใช้กระจกสีสแตนกลาส
ใช่ไหมครับ อ๋อกระจกลวดลาย
แล้วก็โครงสร้างใช่ครับแล้วก็ทำเป็นโครงสร้างเหล็ก
ครับ
แล้วก็ชิ้นส่วนสำเร็จรูปมากขึ้นครับ
อืม
นั่นแหละ นั่นหมายความว่าคนที่จะใช้พวกนี้ก็ต้องพอมีระดับนะ พอมีฐานะ
ครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาถือว่าบ้านที่ใช้ไม้สร้างถือว่าเป็นบ้านประชาชนทั่วไป
ครับ
อืม
อ๋อบ้านคนจน
คนจน
สมัยนี้แล้วสมัยนี้ไม่เลยนะอาจารย์
เออสมัยนี้ใครจะสร้างเป็นไม้นี่
ต้องเป็นคนรวย
ก็รวย
ครับ
รวยไม่พอนะ ต้องมีอิทธิพลด้วยแหมเดี๋ยวนี้ไม้มันไม่ได้หากันง่ายๆ ถ้าเอาไม้สวยๆนะผมว่าบางทีมีเงินก็ซื้อไม่ได้อ่ะ คือ <laughs> ไม่มีเงินอย่างเดียว ผมไปเจอบ้านหลังหนึ่งนะ ที่เขาทำในลักษณะของตัวสไตล์เป็นไม้หมดเลยทั้งหลัง
ครับ
โอ้โห30 ล้านเอาไม่อยู่นะครับ ขนาดแค่400-500 ตารางเมตรเท่านั้นเอง
อย่าง
ถือว่าแพงพอสมควร
คนไทยนี่เราของเราต้องยึดว่าเสาต้นบ้านใครต้นใหญ่กว่าเป็นไม้ต้นใหญ่กว่า
เออมันทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ผมก็
เนี่ยก็ดูที่ฐานะป่ะอาจารย์
บ่งบอกฐานะ
อ๋อ
ไม้ใหญ่
เสาใหญ่ที่แสดงว่าฐานะ
บ่งฐานะ
ฐานะดี
ดี อ๋อ
ใช่ฮะยิ่งใหญ่ยิ่งดีฐานะดี
อ๋อนี่ผมเพิ่งทราบเลยนะเสาใหญ่ที่ฐานะดีแหม่เอาละครับแหม่เห็นบอกว่ามีรูปเข้ามานะ
ครับ ใช่ครับผม
ไปชมรูปกันเลยดีไหมไปชมรูปกันเลยครับ
ครับ เยอะแยะครับนี่ครับ
โอ้โห
สไตล์อังกฤษภายใน
หรูหราอลังการ
ดูแล้ว สมกับเป็นเมืองผู้ดีนะครับ
แม่จริง ๆ ผมดูแล้วเข้าไปนี่คนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยที่จะมีฐานะนี่เข้าไปตัวลีบเลยนะ
ตัวรีบ
ตัวหดเหลือ2 นิ้วเลยอ่ะ
ครับผม
มันหรูจริง ๆ นะจริงๆ
หรูครับ
ในพระราชวังของเราก็จะประมาณคล้าย ๆ อย่างนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาจะไม่ได้มีเฉพาะแค่เฟอร์นิเจอร์หรือผนัง มันจะมีฝ้าพื้นเล่นหมดเลยลวดลาย
ครับ ครับผม
ให้มันสอดคล้องกัน และดูผ้าม่านสิครับผ้าม่านเนี่ยเหมือนบ้านเราไหม แม่หลายคนบางทีเฮ้ยผ้าม่านทรงอย่างนี้มันสวยดีนะเขาเรียกผ้าม่านทรงหลุย
ครับ ครับ
แพงกว่าปกติ
อืม
ความแตกต่างของสถาปัตยกรรมอังกฤษกับฝรั่งเศส
ครับ ครับ
มันอยู่ที่การใช้ลวดลายของวอลเปเปอร์ฮะ
วอลเปเปอร์นะ
วอลเปเปอร์ถ้าเกิดฝรั่งเศสเขาจะใช้เยอะ
เยอะ
ใช้แบบทั้งห้อง
ลวดลายเยอะ
โอ้
เยอะแต่
อ่าครับ
มีวอลเปเปอร์ที่ลวดลายเป็นดอกๆอะไร
อังกฤษใช่ผม
เออเป็นดอกๆเยอะใช่ครับ
เยอะๆใช่ไหม
แต่ของอังกฤษนี่เขาจะใช้บางจุด
ครับ เน้นเฉพาะบางจุดเท่านั้นนะครับไม่เยอะมากไปต่อครับ
บางจุดใช่ครับ ครับ นี่ครับนี่
นี่นี่
ห้องพักผ่อนและทานอาหารนะครับผม
แน่แบบสบายๆขนาดสบายๆเขา
แต่ดู
ครับ
ยังดูดีเลยนะ
แต่ดูแล้วมันเหมือนแบบ
ถ้า
ง่ายๆนะอาจารย์แบบเรียบๆตรง
ง่าย
ก็นี่